อยากผอมไม่ต้องอด แค่เลือกทาน เลือกทานหรือเราไม่ต้องอดนั้น เราต้องทำแบบไหน การที่คุณบอกว่าเราเลือกทานคือเราต้องเลือกทานในสิ่งที่จะทำให้ มีประโยชน์ที่สุดต่อร่างกายเรา ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจจุดนี้หรือเปล่า ครูฟิลิปจะมาอธิบายให้ฟังว่าการที่เราเลือกทานสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานั้น มีผลแค่ไหน ถ้าวันนี้เพื่อนๆไม่เข้าใจเพื่อนๆเติมแป้งน้ำตาลเกลือ หรือข้าวมากเกินไป ครูฟิลิปเชื่อเลยว่าเรา ได้รับไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพุงโตอ้วนแน่นอน แต่ถ้าวันนี้เราเลือกทานในสิ่งที่จะทำให้เรา ดูดีขึ้น อย่างเช่น เรากินผักผลไม้ กิน สิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรา เชื่อเลยว่า เราจะลดน้ำหนัก ลดพุง และลดไขมัน ตามส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างแน่นอน แค่เราเข้าใจวิธีการเลือกในการทานว่าเราควรที่จะทานอะไรที่เพิ่มไขมันและที่ลดไขมัน ถ้าเราเข้าใจในจุดตรงนี้ครูวิทย์เชื่อเลยว่าทุกคน ไม่มีไขมัน ไม่ท้องผูก ไม่อ้วน ไม่มีพุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดแท็บ ให้กับเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ